ทั้งหมดก็ลอบทั้งหมด5ลูกนะครับ เจ๋งครับ โอ้โหมือนี้ ลอบทีเด็ดครับครับมาดูลอบลูกข้างหน้ากันเลย ว่าจะหมานเหมือนรอบมาเลยเปล่าครับ อากาศค่อนข้างดีครับวันนี้ ลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมาทำอะไร ไปกันครับ สวัสดีครับพี่นานาทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มากับ พานพี่พานน้องครับนู่นอยู่ด้านหลังแล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนมากู้ลอบนะครับ โอ้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ ดูต้นไม้นะครับ เขียวขจี มาครับ มาลุ้นกับผมเลย ไปครับ มาครับตอนนี้ก็มาถึงรอบกันแล้ว มาดูกันครับว่ามีตัวหรือเปล่า
ออกมาถ่ายให้
มาครับมาดูกัน ลอบดินครับ ไม่รู้จะปลาอะไรเดี๋ยวยกกันเลย ไหนครับ อ้าวมาแล้วครับ กระสงครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ มา โอเค จับออกก่อนนะครับ นี่นะครับโหตัวใหญ่ครับ ยอดเลย นี่ครับ ครับตอนนี้ก็เลาะมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ใกล้จะถึงรอบลูกที่2แล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยครับตอไม้ที่เห็นนะครับจุดนู้นเลยนู้นครับ มาลุ้นมาชมกัน มีครับ กระสงอีก2ตัวนะ รอบลูกที่2มาเดี๋ยวเอาออกจากลอบก่อนครับ มาแล้วครับ นี่ ตัวแรก ใหญ่อยู่ครับ นี่ตัวที่สอง ครับ สุดยอดเลยครับสองตัวรอบนี้ ไปลูกต่อไปเลย ไปครับ มาครับมาดูรอบลูกนี้กัน แล้วก็ หมานเหมือนสองลูกที่ผ่านมาหรือเปล่ามาดูกันครับ มาครับ โอ้มีครับ นี่ สงใหญ่ครับ จอดเลย นึกว่ามีอะไรแล้วครับ ตะไคร่กุมไม่หมด มาครับ ยกก่อนนะครับ โอ้โห นี่เลยครับ ใหญ่จริงครับ สุดยอด เด็ดเลยฮะ ดูครับ นี่ มาดูกันครับ ตัวล่าสุดใหญ่ฝ่าเพื่อนครับ สุดยอดเลย ไปครับ ไปดูลูกถัดไปเลย มาครับก็มาถึงลูกนี้แล้ว
โอ้ยตัวเลย
จะหมาหรือเปล่าครับ โอ้โห มาครับมาดูกัน
เห็นตัวแล้วนะครับเมื่อกี้
ครับงั้นยกเลยนี่ป๋า
กี่ตัวแต่เห็นตัวแน่ๆหนึ่งตัวเนี่ย โอ้ยบัลเลอร์สองตัว
สองตัวครับ
ใหญ่ๆครับ
สง สุดๆครับ
ตัวเป็นกิโลอ่ะ
มาครับมายก ใส่ถุงอ้วนก่อน นี่ นะครับ ปลาตะกับออกก่อน โอ้โห นี่ครับ โอ้โหใหญ่ฝ่าเมื่อกี้อีก สุดๆครับ โอเคเดี๋ยวจะหลุด เดี๋ยววางไว้ให้ดูก่อนครับนี่โอ้โห ใหญ่ครับนี่ ฝ่าเมื่อกี้ครับนี่ดูครับ เดี๋ยวจะหลุดซะก่อน ต้องรีบใส่ถุงอวนก่อนครับผม แล้วนี่ ดูกันเลยครับนี่ สุดๆครับ โอ้ย เจ๋งครับ ไปดูลูกต่อไปเลยไปครับผม ครับมาดูรอบลูกข้างหน้ากันเลย ว่าจะหมานเหมือนมาเลยเปล่าครับ นานๆแล้วไปลุ้นด้วยกันเลยครับผมมา โอ้โห เห็นแล้วครับ มีครับผมมาครับ มาดูด้วยกันเลย ว้าว โอ้โห
โอ้ตะเพียนใหญ่อีกแล้ว
เพียนครับ โอ้โห สุดๆครับ มา ยก จับกันก่อนเลยครับ มาดูกันชัดๆเลย นี่ ชัดเจนนะครับตัว ยอดเลยนี่ ใสอย่างนี้เลยครับมา นี่เลยครับ เด็ดจริง สุดๆเลยนี่ครับ โอ้โหมานะครับ ไปครับไปดูลูกต่อไปเลย ครับ มาครับหมานครับวันนี้สุดยอดเลยมาครับเดี๋ยวไปดู รอบลูกสุดท้ายกันเลยว่าจะเด็ด จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันไป น้ำครับ มาครับมาดูรอบลูกนี้กัน ครั้งที่แล้วผมก็เอา ปลานิลที่มันตายอยู่ในรอบอื่น ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า มาดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยว เรือหยุดก่อน มา ลุ้นมาชมกัน ดีกว่า นะครับมาดูกันเลย จะมาหรือเปล่าลูกนี้ เงียบ ฮ่าฮ่า มีครับผม โอ้ยนี่ ไม่เสียแรงนะครับที่ว่าเอา เหยื่อที่ว่าตายแล้วครับมาใส่มีปลากดนะครับกับปลาตะกับนี่มาดูกัน ชัดๆเลย โอเค มาครับ มาอีกแล้วปลากดครับ ยังไงเทก่อนนะครับ โอเค มาครับขอเปิดก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันได้สักกี่ตัว เอาละครับโอ้โห หลายตัวอยู่เลย นี่เลยครับ โอเคเดี๋ยวขอนับใส่ถุงอ้วนนี่ปลา ตัวเล็กเราไม่เอานะครับปล่อย หนึ่งตัวนะครับ นี่ สองตัวที่สองครับ เด็ดเลย สาม ตัวที่สี่ครับ ใหญ่กว่าพวกนะครับโอ้โห ยอด นี่ตัวที่5ทั้งหมดปรากฏ5ตัวนะครับที่เหลือก็เป็นลูกปลานะครับปลาตะกับ3ตัว สายนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำปลาเหยื่อนะครับไปดักปลาไหลต่อไป โอเคครับเดี๋ยวดูมารวบรวมสรุปทั้งหมดเลย นี่ ที่ได้ นี่นะครับ โอ้โห ครับ นี่ครับปลาทั้งหมดที่ได้ ขนาดนี้โอ้โห ทั้งหมด น่าประมาณ3 หรือ 4 โลได้ โอเคนะครับถ้าว่าพี่ๆนะชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปเจอกันใหม่ไปเลย เจ๋งครับ